สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน หลังจากที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับสามารถเอาชนะจุดโทษนะครับของงานฮานอยคว้าแชมป์ช้อปปี้คัพประจำปีนี้ไปได้อย่าง งดงามนะครับ ยิ่งใหญ่เลยเมื่อคืนนี้ นะครับ ถือว่าเป็นแมตช์การแข่งขันที่ตื่นเต้นเร้าใจมากพลิกไปพลิกมานะครับ เหมือนหนังชีวิตนะมีปาฏิหาริย์ด้วยนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณผลิตป้ายนะครับ มาบอกว่า ลูคัสคริสปิมน่าจะได้ MVP นะครับ ก็ใช่ครับ เพราะว่า วันนี้เนี่ย ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ ว่าถ้าเกิดไม่มีคริสปิมแล้วเนี่ยผมคิดว่าบุรีรัมย์จะลำบากเลย เพราะว่าลูกที่ทำประตูได้เป็นลูกมหัศจรรย์จริงๆในนาทีต่อเวลานาทีสุดท้ายนะ ภายในเวลาที่สามารถตีเสมอได้ทันควันนะสามารถ ทำให้บุรีรัมย์มีโอกาสไปต่อนะ จนกระทั่งนะครับคริสปิมก็ทำหน้าที่ในการกระชาก เข้าไปได้ลูกจุดโทษอีกนะครับ แล้วก็สังหารโดย กินยูเม่บิสรีนะครับนักเตะบราซิลด้วยกันนะ เราจะเห็นสิ่งที่เราเรียกว่าคลาสบอลอย่างชัดเจนครับ เหมือนผมพูดเกริ่นไว้นะครับ ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับว่าความแตกต่างในนาทีเป็นนาทีตายนะเวลาแข่งเนี่ย นะครับ ในนาทีที่เป็นการตัดสินแพ้ชนะในแมตช์สำคัญสำคัญที่ซีเรียสมากๆเนี่ย เราจะเห็นว่านะครับทีมชาติไทยเราหลายครั้งเลยนะครับที่ผ่านมาเนี่ย รูปเกมเราสามารถทำได้ดี แต่นะครับในเวลาที่จะมีลำหักลำโค่น เราก็ไม่สามารถจะยิงสิงคโปร์ได้นะครับตามเป้าหมาย ทำให้เราตกรอบฟุตบอลโลก เราไปเยือนจีนนะ เฉียดเฉียดฉิวที่ถ้าเกิดเราชนะจีนในแมตช์นั้นเราได้เข้ารอบ 18 ทีมทันทีครับ แต่เราก็ไม่สามารถจะทำ นาทีท้ายๆเพื่อจะได้ประตูได้นะ เราก็ต้อง รับนะครับ สิ่งที่ต้องมาเจอกับฝันร้ายนะ ในการยิงประตูสิงคโปร์ได้ไม่เกิน 3 ประตูนะครับ เราทำได้ 3 ประตูต่อ 1แล้วก็เราไปเยือนเกาหลีนะครับ เราก็โดนโหนกับโหนกระหน่ำ นะครับ โดนเกาหลีโหมกระหน่ำนะครับ ในการเสมอมา สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายแม้กระทั่งการพ่ายแพ้อุซเบกิสถานเพียง1ประตูเนี่ย นะครับผมรู้สึกว่า ทีมชาติไทยเราเนี่ย คือผมรู้สึกตั้งแต่ต้นปี 2024 แล้วว่า อิชิจะต้องเพิ่มเติมนักเตะที่มีคลาสบอลสูงเข้ามาอีก นะครับ ถ้าเราสามารถตีเสมออุซเบกิสถานได้และไปตัดสินลูกโทษ ในชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียปี 2024 นะ มันจะมีลุ้นมากกว่านี้นะในทัวร์นาเมนต์หลักตัวนี้ และถ้าเราสามารถ ชนะจีนได้ในบ้านวันนั้นที่เราไปเสมอจีนนะ เราจะเข้ารอบฟุตบอลโลกทันทีโดยไม่ต้องมาวัดดวงอะไรเลยกับสิงคโปร์ และพอเราเสมอจีนมาแล้ว เรามาเจอกับสิงคโปร์ นักเตะไทยเราเนี่ยนะครับ ถ้ามี ตัวที่สร้างความแตกต่างเข้ามาอีกนะ คล้ายๆกับคริสปิมนะครับ หรือเบซูรี่ในเกม ที่เกิดขึ้นกับบุรีรัมย์เนี่ยที่เจอของอันฮานอยเนี่ย ผมคิดว่ามันจะไม่ออกมาแบบนี้ นี่คือปัญหาสะสมมาตั้งแต่ปี 2024 ซึ่ง เป็นศักราชใหม่ฟุตบอลไทยที่เรามองเห็นความหวัง เพราะว่าแท็กติกของอิชินะดีมากครับ ทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับซาอุดีอาระเบีย ต่อสู้กับโอมาน ต่อสู้กับอุซเบย์จีน แล้วก็เกาหลีได้อย่างสนุกมาก ตรงจุดนี้เป็นความหวัง แต่ในความหวังนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในระหว่างคำว่าขาดแคลน ยังไม่เต็มทีม ทีมเรายังไม่สมบูรณ์ นะครับ แต่หลังจากนะครับ กลางปีที่แล้ว 2024 มาเนี่ย เมื่ออิชิกลับมาจากญี่ปุ่นสร้างทีมมา เราก็เห็นความหวังนักเตะใหม่ๆขึ้นมานะ เราได้ เห็นฝีเท้าของไวเดเชอร์นะครับ เห็นฝีเท้าของเบนเดวิดที่ขึ้นมาติดทีม และเราก็ยังได้โจนาธานเข็มดีนะครับ ได้แพทริกกุตาฟสันเข้ามาในทีม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่านักเตะเหล่านี้ถ้าเรามองดูดีๆแล้วนะครับ นักเตะที่ผมเอ่ยชื่อมาที่ติดมาช่วงหลังที่มีความหวังเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย โจนาธานเข็มดีเนี่ยเคยเล่นอยู่กับนิโก้ที่ลีกยุโรปครับ เบนเดวิดเนี่ยเริ่มต้นอะคาเดมี่ที่อังกฤษครับ แพทริกกุตาฟสันเนี่ย ไปได้ความฟิตไปได้ passion เพิ่มเติมนะ มาจากนาราคับที่ลีก 3 ของญี่ปุ่น นะครับ มันแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่า นักเตะ นะครับที่มีคลาสบอลที่พอใช้ได้ นะครับ มันมาจากโปรไฟล์ที่เคยไป ค้าแข้งนะครับ หรือมีประสบการณ์ จากต่างประเทศหรือในประเทศที่มีระดับบอลสูงกว่าเราทั้งสิ้น นี่เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมากครับ ทีนี้นะครับพอผ่านมาแล้วเนี่ย อิชิก็พยายามขยายฐานพีระมิดมาเรื่อยๆ จนมาถึงชุดนี้นะครับ ซึ่ง ตัวหลักของเราอย่างนิโก้อย่างเจ้าแบงค์ ก็ล้วนแล้วมาจากนะครับการ ไปค้าแข่งต่างประเทศ หรืออยู่ในลีกยุโรป ญี่ปุ่นทั้งสิ้นครับ มันเป็นบทสรุปในระดับหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกว่าคลาสฟุตบอลมันมีจริง และคลาสฟุตบอลเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้สามารถรับแท็กติกได้ดี และในนาทีที่ฉุกเฉินในนาทีที่วัดแพ้ชนะกันเนี่ย มันสามารถได้เปรียบและสามารถทำผลงานได้ตามเป้าหมายได้ แต่ที่เราเขย่งไม่ถึงผมต้องใช้คำว่าเขย่งไม่ถึงตลอดมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไปเสมอจีนนะที่เส้นหยางนะที่จริงถ้าเราชนะเราเข้ารอบฟุตบอลโลกทันที เราได้แค่เสมอ เรายิงประตูสิงคโปร์ได้ไม่ตามเป้าทำให้เราตกรอบบอลโลก นะครับ และเราสามารถ จะสูสีกับอุซเบย์มากกว่านี้ถ้าทีมเราฟูลทีมมากกว่านี้ นี่เป็นเหตุผลที่ผมบอกว่านะ การแข่งขันในระดับทัวร์นาเมนต์เอเชียหรือทัวร์นาเมนต์คัดเลือกฟุตบอลโลกเนี่ย มันจะต้องเป็นทีมโปรจริงๆ คือเราจะต้องคัดสรรหานักเตะในระดับคลาสที่ถึงจริงตัดเกรดที่ 3.5 จริงครับ เราต้องการนักเตะที่มีคลาสฝีเท้า ในระดับนะครับลูคัสคริสปิม เราต้องการนักเตะที่มีฝีเท้าในระดับเบสซรี่ หรือเคนเนตดูเกิลมาร่วมทีม จะเห็นได้ว่าเมื่อคืนเนี่ยเคนเนตดูเกิลนี่เล่นดีนะ ถือว่า ถ้าไม่มีดูเกิลดูแลด้านหลังของบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์จะลำบากกว่านี้ นะครับ ผมบอกไว้เลยครับดูเกิลเล่นดีจริงๆ ส่วนศศลักษณ์ไหประโคนเนี่ย ก็เล่นดีในระดับหนึ่ง แต่ศศลักษณ์เนี่ย บางครั้งก็ยังมีลูกหลุดให้เห็นเป็นประจำ แต่เขาถือว่าเป็นนักเตะที่จัดจ้านคนหนึ่งนะศศลักษณ์เราก็ต้องยอมรับในจุดนี้แต่ ในมาตรฐานที่ผมว่าเป็นโปรเนี่ย มันจะต้อง เชื่อถือได้ มีลำหักลำโค่น นะครับ และตอนเวลาฉุกเฉิน เวลาที่นะครับจะต้องเวลาที่ทีมต้องการนะ จะต้องมีผลงานออกมาให้เห็นประจักษ์ตาณนาทีที่สมควรที่จะมีผลงาน นี่เขาเรียกว่าโปรครับ อย่างลูคัสคริสปิมเมื่อคืนเนี่ย ถึงเวลาที่บุรีรัมย์เนี่ยจะพลาดแชมป์เขาก็สามารถทำประตูมหัศจรรย์ในการยิง ลูกฟรีคิกได้ และหลังจากนั้นเนี่ย บุรีรัมย์เล่นได้ดังใจผมเลยที่ผมบอกว่า จะต้องบุกอย่างเดียว กดอย่างเดียว จะให้คองงานฮานอยเนี่ยโงหัวขึ้นไม่ได้เลยนะกับเวียดนามเนี่ย วิธีการปราบเวียดนามก็คือต้องกดเลย ปะทะเลยครับ และสิ่งที่คริสปิมทำก็คือหลังจากที่ตีเสมอได้แล้วเนี่ยคริสปิมกลับมีแรงฮึดขึ้นมาครับ วิ่งกระชากลากเลื้อยใช้สปีดบอลสูง ใช้เทคนิคที่สูงนะ ท่านจะเห็นว่าในการต่อเวลา 120 นาทีในช่วงต่อเวลาคริสปิมเนี่ยเด่นมากไม่รู้ว่าพละกำลังมาจากไหนครับ พุ่งทะยานจนได้ลูกโทษ นี่คือความพิเศษของนักเตะนอกจากจะฝีเท้าดีแล้วหัวใจต้องได้นะ หัวใจต้องได้เทคนิคต้องถึง และที่สำคัญรู้ว่าสถานการณ์ทีมตอนนั้นทีมต้องการอะไร คือเล่นได้ดังใจคนเชียร์นะเพราะคนเชียร์หลายๆคนเนี่ย แล้วเขาก็มีสมาธิในการมองนะบางคนนะ เพื่อนหลายๆคนดูบอลมีสมาธินะว่าโอ้โหช่วงนี้ไปผ่อนไม่ได้นะผ่อนโดนแน่ อยากจะเห็นสักใครสักคนเนี่ยที่พุ่งขึ้นมา เพื่อจะเข้าทำประตูฝ่ายตรงข้าม สิ่งนั้นคริสปิมทำทันที นักเตะที่อยู่ในสนามหรือโค้ชที่อยู่ในสนามบางทีเนี่ยนึกไม่ถึงนะเพราะว่ามัวแต่ลุ้นนะ อยู่ใกล้นักเตะเหลือเกินแต่คนมองไกลๆเขามองรู้อะ ดังนั้นนะ หัวใจของแฟนบอล ที่กำลังจะวายนะ หัวใจของแฟนบอลที่มันกำลังแย่ที่ตามหลังเขาหรือจะแพ้เขาเนี่ย มันถูกชุบชีวิตขึ้นมาเนี่ยแฟนบอลนับเป็นแสนคนเนี่ยโดนนักเตะที่มีคลาสฟุตบอลสูงอ่ะชุบหัวใจขึ้นมาชุบชีวิตคนเชียร์ขึ้นมาเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าโปรหรือมืออาชีพ ที่มีระดับฝีเท้าที่ถึง นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับคุณชัยมงคลนะครับ เพื่อนที่มาติดตามและคอมเมนต์ให้กับช่องผมตลอด ต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับใน การติดตามนะครับในการคอมเมนต์ให้กำลังใจผมตลอดมาเลย เป็นสิ่งที่ผมต้องขอบพระคุณคุณชัยมงคลอย่างมาก คุณชัยมงคลได้มีคำถามผมในคอมเมนต์ล่าสุดนะครับบอกว่า เราเห็นบุรีรัมย์เล่นเนี่ย มันได้ใจบางส่วนนะคือเล่นได้ดี จะมีโอกาสไหมที่ทีมชาติไทยเราจะเล่นได้เหมือนบุรีรัมย์ ในการที่เราจะเป็นทีมชาติไทยที่ต่อสู้กับทีมต่างประเทศได้อย่างสูสีและที่แน่นอนครับ ถ้าเรายังเล่นแบบสไตล์ ไทยๆเราอีกนะ เราจะโดน เวียดนามเนี่ยกดเราเหมือนตอนเราแข่ง AFF คือพูดง่ายๆของงานฮานอยกับเวียดนามเนี่ย แทบจะก๊อปปี้กันมาแล้วโคลนกันมาแล้วครับเป็นทีมเดียวกันจริงๆ สปีดบอลนะครับชนได้ชน ตุกติกได้ตุกติกชนได้ชน และถ้าเกิดเราเผลอเนี่ยเขาเล่นเราทันที อ่อนให้ไม่ได้เลย โชคดีนะครับที่เรามีนักเตะบราซิลอยู่ในทีมนะ เรามีอดีตนักเตะทีมชาติออสเตรเลียอย่างดูก้าเนี่ยยืนอยู่ข้างหลัง โชคดีมากครับ โชคดีมาก มันทำให้นะครับนักเตะในคลาสนี้เขาเรียกว่าคลาสระดับโปรเนี่ย เขารู้ทันเกมอะเขารับแท็กติกมาและนะครับ โค้ชของเรานะ ก็ถือว่าทันเกมด้วย ต้องชื่นชมสตาฟทีมงานของบุรีรัมย์นะ ที่ทันเกมเวียดนาม จับทางเวียดนามออก นะครับ ทำให้ไม่ยอมผ่อน และบุกตะลุยตลอดเวลาและคุมเกมในสภาพความนิ่งแต่สิ่งเดียวที่เราเสียเปรียบเขาคือสปีดบอลเท่านั้นเอง ซึ่งสปีดบอลที่พอจะสู้เขาได้ก็มีแต่นักเตะบราซิลในบุรีรัมย์แล้วก็ ดูเก้าเนี่ยเอาอยู่ครับด้านหลัง ก็ยังเสียดายนะที่เคนเนตดูเก้าเนี่ย ถ้ารอไปอีกปี2ปีกว่าจะถึงบอลโลกเนี่ยผมคิดว่านะ ถ้าดูเก้าเนี่ยอยู่ในแผนการทำทีมของอิชิจะเป็นประโยชน์กับทีมไทยเรามากครับ ประสบการณ์ของเขาเนี่ยผมคิดว่าหาตัวจับยากนะ ในการยืนหลังนะ ถ้ามีดูเก้ามีเอเลสโซเลาะมีโจนาธานเข็มดีผมคิดว่าทีมไทยจะสมบูรณ์มากๆเลย และถ้าให้ผมพูดตรงไปตรงมาคือถ้า เรามีนักเตะประสบการณ์สูงอย่าง โกอุ้มนะประคองไว้อีกคนหนึ่งนะ พาน้องๆนะ แข่งขันถึงชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเลย จุดนี้เราจะทำผลงานได้ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอน นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอดูการทำทีมของอิชิว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อยากจะตอบคำถามคุณชัยมงคลนะครับว่าได้ครับเราสามารถเล่นได้แบบ บุรีรัมย์ได้แน่ ถ้าเกิดเราเรียกนักเตะนะ ที่มีโปรไฟล์ที่ดีที่มีฝีเท้าที่ดีหรือนักเตะระดับโปรอย่างที่ผมเรียกนะเข้ามาติดทีมชาติไทยให้มากกว่านี้ นะครับถ้าเกิดเราเอานักเตะในระดับเกรดปานกลางนะครับหรือในระดับ เกรดที่ยังไม่เคยไปค้าแข้งต่างประเทศมาเล่นเนี่ย ก็จะเป็นในระดับนี้เลยครับ ส่วนพิธิวัฒน์นะครับถ้าที่ผมดูเมื่อคืนนี้ก็เล่นดีครับ แต่ความเฉียบคมยังไงก็ยังมีขาดนะ ยังมีขาด พิธิวัฒน์เล่นดีก็จริงแต่จังหวะที่เขาว่าคือมันบอกอธิบายความรู้สึกไม่ได้ว่า ถ้าจะให้ดูเนียนตาจริงก็ต้องดูเจ้าแบงค์เล่นนะดูคริสปิมเล่นดูเก้าเล่น นั่นคือระดับที่เขาเรียกว่ายกคลาสสู่ระดับยุโรปแล้ว นะครับหรือยกคลาสขึ้นสู่ระดับเอเชียแล้ว มันต้องคลาสระดับนั้นครับมันถึงจะสามารถ ต่อสู้กับทีมในระดับเอเชียหรือระดับโลกได้ เหมือนกันครับกับที่บุรีรัมย์สามารถปราบเวียดนามคือของงานฮานอยได้เมื่อคืนนี้ ก็เพราะคลาสฟุตบอลแท้ๆเลยครับ นี่แหละครับเราต้องยอมรับกันสักทีนะครับว่าการทำทีมโปรทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย ทีมเราจำเป็นอย่างมากจะต้องนำนักเตะระดับอาชีพนะนักเตะระดับโปรจริงที่มีคลาสบอลสูง ในระดับลูคัสคริสปิมเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติไทยเราให้มากที่สุด เพราะในนาทีที่ฉุกเฉินนาทีเป็นนาทีตายในการแข่งขันมันมีนะ มันมีจริงนะครับ ที่ผมต้องบอกว่าแมตช์ที่เราไปเสมอจีนที่เส้นหยางอะ ถ้าเราสามารถชนะได้ถ้าวันนั้นนะถ้าเกิดเจ้าแบงค์ top form นะครับ แล้วก็มีคนหนุนเข้ามาอีกอาจจะมีจูดเบลหรือใครก็ได้ในวันนั้นนะ หรือเอราวัณหรือใครก็ได้ครับที่มีคลาสบอลถึงนะ ไปยืนอยู่ตรงนั้นสักคนหนึ่งและสามารถฮึดขึ้นมาสามารถ ชนะจีนได้ในวันนั้นนะ ป่านนี้เราเข้ารอบแล้วไม่ต้องมาสนใจสิงคโปร์เลยไม่ต้องมาโดนสิงคโปร์ยิงลูกหนึ่งวันนั้นนะ นี่ครับมันเป็นเสี้ยววินาทีของการประสบความสำเร็จจริงสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพราะทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ย เวลาแพ้มามันแพ้ทั้งประเทศครับ ทีมเยาวชนเราU23 U20 U17 เนี่ยแพ้มาไม่เท่าไหร่หรอกครับมันไม่สะเทือนแรงกิ้งฟีฟ่า มันไม่ไปกระเทือนอันดับโลกเราหรอกมันอยู่ในการพัฒนาภายในของเรา แต่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยถ้าแพ้มาเนี่ยครับ มันสะเทือนไปทั้งประเทศครับสะเทือนไปทั้งสมาคมเลย แต่ทีนี้มันแปลกที่ว่าบ้านเราเนี่ยประเมินไปอีกแบบหนึ่งนะ ทีมชุดU20 U23 เนี่ยเวลาแพ้มาเนี่ย เราสะเทือนใจเราเสียใจ ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วกีฬามันมีแพ้มีชนะได้ ผลต่อทีมชาติเรามีไหมไม่มีครับ U20 U23 แพ้นะ U17 แพ้ไม่มีผลกับทีมชาติไทยเรา ไม่มีผลกับวงการฟุตบอลไทยเรา ที่จะมีผลต่อระดับที่ไปกระทบกับนานาชาติเลย แต่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราต่างหากแหละครับ ถ้าลงได้แพ้ในทัวร์นาเมนต์ major นะหรือแพ้ใน A-Match นะ อันดับ ranking ฟีฟ่าเราร่วงครับ ในสายตาชาวโลกก็จะมองดูไม่ดีเลย มันสะเทือนไปทั้งสมาคม แต่นะครับ สมาคมเราต้องได้งบประมาณนะ สมาคมเราจะต้องมีผลงาน ผลงานเหล่านี้กลับไปประเมินในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่มีผลกับทีมชาติไทย นะเป็นทัวร์นาเมนต์แข่งภายในอย่าง AFF นะครับ อย่างซีเกม อย่างทีมเยาวชนอย่างเงี้ยได้ไปโอลิมปิกหรือไม่ กลับไปประเมินกันเรื่องแบบนั้นครับซึ่งมันเป็น paper มันเป็นระบบคล้ายๆระบบราชการทั้งหมดเลย ซึ่งมันไม่สามารถจะแข่งขันกับชาวโลกเขาได้ แต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ย หลุดลุ่ยลงมาจากอันดับที่44มาเป็นอันดับที่60ไหลลงมาอันดับที่100กว่านะ อย่างที่ไม่มีใครเหลียวแลเลยมานับ20กว่าปีนะ กลับไม่เดือดไม่ร้อนกันครับ แล้วทีนี้ก็มีคำพูดว่า วิกฤตฟุตบอลไทยเสื่อมศรัทธาไม่มี คนอยากจะดูทีมชาติไทยไม่บูมไม่มีใครเข้ามาดูในสนามมาก นะครับ มันทำให้คนดูบอลไทยมันน้อยลงมันเกิดวิกฤตศรัทธาเพราะอะไรครับ ทั้งที่เราก็ยังเป็น นะครับเป็นเจ้าอาเซียนอยู่ ทำไมเกิดวิกฤตศรัทธาล่ะครับ เพราะอะไรครับเพราะในประเทศไทยเราเนี่ยทั้งหน่วยงานราชการทั้งกกท.ทั้งทุกอย่างเลยที่ประเมินกันเนี่ยไปประเมินในทัวร์นาเมนต์ที่ไม่มีผลกับฟุตบอลในโลกใบนี้เลย นะครับ มันทำให้คนไทยเราเนี่ยคนไทยแฟนบอลไทยเนี่ยเขาก็ไม่ได้โง่นะ เขาก็รู้สึกว่าชนะก็ชนะไปในทัวร์นาเมนต์แต่เวลาคุณไปเจอซาอุ คุณไปเจอญี่ปุ่นคุณไปเจอเกาหลีคุณก็พังทุกที เขาก็แห่ไปดูบอลนอก เขาก็แห่ไปดูบอลเกรดสูงกว่า เพื่อที่จะให้ได้อะไรกับชีวิตมากขึ้น นะครับโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ เขาต้องการอะไรในชีวิตมากขึ้นต้องการความมั่นคงใน passion ความรู้สึกเขาในอนาคตมากขึ้นแต่ฟุตบอลเราซึ่งเป็นกีฬามหาชนมันไม่ตอบสนองจุดนั้น นะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่คุณชัยมงคลถามมาเนี่ย เราจะต้องทำทีมเราให้เป็นทีมโปรนะครับมีนักเตะอย่างเบสซูรี่นักเตะอย่างคริสปิมอยู่ในทีมเราให้เต็มทีมครับ วิธีการทำมันไม่ยากเลยเพราะเรามีนักเตะไทยอยู่ทั่วโลก เราสามารถสร้างทีมโปรได้ และสิ่งนี้นะมันจะดึงแฟนบอลนะถ้าเราเอานักเตะนะครับ อย่าง จูดเบลอย่างแม็กเซสนะครับอย่างเอราวันหรือใครก็ตามแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ที่เขามี ฝีเท้าหรือโปรไฟล์อยู่ในระดับโลกนะระดับยุโรปมาติด มันจะทำให้แฟนบอลนะที่เขาดูบอลนอกเขาจะกลับมาดูบอลไทยนะผมคิดว่ากว่าครึ่ง มันจะทำให้ฟุตบอลไทยบูมอีกครั้งหนึ่ง และสิ่งที่มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำมีความชื่นอกชื่นใจเป็นอย่างมากว่า ตอนนี้มีคนเข้ามาดูทีมชาติไทยในสนามของเราเนี่ย 20,000 30,000 คนเนี่ย เป็นสถิติที่ดีมากๆ เหมือนบอลไทยกำลังจะกลับมาแล้ว ถูกต้องครับ ต้องกราบเรียนไปยังสมาคมเลยนะครับ กราบเรียนไปยังมาดามแป้งเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านเห็นนี่ถูกต้องครับ มีแฟนบอลไทยหลายๆคนเนี่ยเขาเริ่มเห็นแสงปลายอุโมงค์ครับ ตั้งแต่ปี 2014 ตั้งแต่ท่านขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกสมาคม ตั้งแต่โค้ชอิชิมาดำรงตำแหน่งเนี่ยเขาเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์เพราะเราไปเสมอจีนได้ถึงบ้าน ไปเสมอเกาหลีได้ถึงบ้าน แต่ในใจแฟนบอลทุกคนผมเชื่อว่าในใจมาดามแป้งก็คิดเหมือนกันว่า นิดเดียวทำไมเราไม่ชนะจีนวันนั้น นะครับ นิดเดียวทำไมเรายิงไม่ได้เกิน3ประตู กับสิงคโปร์ ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะนักเตะเรายังไม่ฟูลทีมเหมือนที่ผมพูดในต้นคลิปไงว่า คนไทยที่เข้ามาดู 2-3 หมื่นคนเนี่ยเขาเกิดศรัทธาขึ้นมาแต่เขารู้ทุกคนนะไปถามเขาได้เลยแฟนบอลน่ะเขาบอกว่านักเตะไทยเรายังไม่ฟูลทีมต้องเอาตัวดีๆเข้ามาเยอะกว่านี้อีก เขาหวังอย่างนั้นนะ เพราะว่าถ้าได้แค่นี้เราก็ได้แค่เสมอกับซาอุเสมอกับจีน แต่แฟนบอลไทยทุกคนในประเทศนี้เนี่ย ต้องการเห็นฟุตบอลไทยชนะจีนชนะซาอุครับ เพราะมันเป็นไปได้ ศักยภาพนักเตะเรามี นักเตะเรามีอยู่ทั่วโลกในระดับคลาสเนี้ย ทีนี้ต้องถ้าเกิดคุณถามช่องผมถามผมนะครับว่าอ้าวแล้วนักเตะไทยเก่งๆเนี่ยชนะจีนไม่ได้เลย ถ้าแต่เก่งนะถ้ายังไม่เคยไปค้าแข่งต่างประเทศผมฟันธงตรงนี้ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าระดับเซนส์บอลนะ IQ บอลยังไม่ถึง ตรงไปตรงมาที่สุดครับ แต่ถ้าจะพัฒนาเนี่ยเรายังไม่มีสถาบันไหนในประเทศไทยเราเนี่ย ที่จะมีความสามารถพอที่จะทำให้นักเตะไทยเราเนี่ย มีคลาสบอลในระดับเดียวกันกับเจ้าแบงค์ได้ สถาบันในประเทศไทยเราแม้จะเป็นอะคาเดมี่สโมสรต่างๆเนี่ย ยังไม่สามารถฝึกหัดเด็กเราให้มีฝีเท้าเท่ากับพี่เจได้ ไม่มีสถาบันไหนในประเทศนี้ตอนนี้นะ ที่จะสามารถฝึกหัดเด็กให้มีฝีเท้าได้เท่ากับลูคัสคริสปิมได้ นะครับ สิ่งเดียวที่นักเตะระดับชั้นยอดอย่างเจชนาธิปเจ้าแบงค์เนี่ย หรือสุภโชคสารชาติเนี่ย อัปเกรดตัวเองขึ้นมาได้ก็เพราะไปเล่นอยู่ในเจลีกไปเล่นอยู่เบลเยียมครับ มันเป็นหลักฐานที่ชัดไม่รู้จะชัดยังไงแล้ว ทีนี้ถ้าเราอยากได้นักเตะอย่างคริสปิมนักเตะอย่างแบงค์นักเตะอย่างเจเต็มทีมเรา เราก็ต้องไปสรรหานักเตะที่เป็นทีมชาติไทยเราที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นคนไทยเข้ามา ให้เยอะที่สุด เราไม่ได้ผิดกฎหมาย และสิ่งเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งเงินซึ่งทองในอันดับแรก เราจะได้มีกำลังในการจ้างโค้ชสร้างอะคาเดมี่จะได้สปอนเซอร์ มาเกื้อหนุนเรา คุณจะให้มาดามแป้งควักกระเป๋าอยู่แบบนี้ไปอีกนานขนาดไหนครับไม่สงสารมาดามแป้งเหรอ นะครับ ตรงจุดนี้ต่างหากครับที่ผมคิดว่า เราสามารถที่จะสร้างผลงานได้ดีเหมือนบุรีรัมย์นะ ในฐานะเป็นทีมชาติ ถ้าเราตั้งกลุ่มคณะกรรมการขึ้นมาสร้างทีมชาติของเราอย่างจริงจัง ส่วนสิ่งที่อิชิทำตอนนี้เป็นสิ่งที่มีคุณประโยชน์กับ ประเทศไทยเรามากนะที่จะสร้างทีมเยาวชนต่างๆเนี่ย หรือจะสร้างนักเตะที่ พัฒนาอยู่เนี่ยทำไปเลยครับผมไม่ได้กีดกันแต่มันอยู่คนละข้อข้อหนึ่งนะ แล้วมีเพื่อนหลายๆคนมาเข้าใจผิดผมบอกได้ไงครับว่า ท่านถามหาลีกเยาวชนนะ ท่านรู้ไหมครับว่าทำลีกเยาวชนมันใช้เงินกี่ล้านนะ และในการทำลีกเยาวชนนะมันไม่ใช่แค่ว่า จัดการแข่งขันนะ ไม่ใช่แค่มาซื้อถ้วยมาทำอะไรบางอย่างแต่มันต้องดูแลลีกมันใช้งบประมาณมหาศาลต้องหาสปอนเซอร์ นะครับ มันหลายสิ่งหลายอย่างคุณจะให้มาดามแป้งควักกระเป๋าอีกเหรอ จะเอางั้นเหรอครับประเทศไทยอ่ะ นี่มันระบบเกื้อกูลเลยนะครับ แต่ถ้าทีมชาติไทยเราเนี่ย เราไม่ได้ไปขโมยนักเตะมาจากไหนแต่เราไปเอานักเตะไทยเรามาร่วมทีมยกระดับขึ้นโปรและสามารถทำผลงานได้ดีในฟุตบอลโลกที่แชมป์เอเชียเนี่ย เดี๋ยวงบประมาณมันจะมาเองครับเดี๋ยวสปอนเซอร์มันจะมาเอง นี่ต่างหากครับเขาถึงเรียกว่าโปรทั้งทีมชุดใหญ่โปรทั้งการบริหาร ถ้าให้มาดามแป้งหรือให้คนมาบริจาคให้ตลอดเวลาเนี่ยเขาไม่เรียกว่าโปรครับ เขาเรียกว่าการอนุเคราะห์ครับ และมันเป็นการแค่เป็นการพัฒนาเฉยๆมันจะไม่มีทางหลุดเข้าไปสู่คำว่ามืออาชีพและสามารถต่อสู้กับชาวโลกเขาได้เลย นี่เองครับเป็นภาพที่ผมพยายามจะฉายให้เห็นนะว่า มันจะต้องไปแบบนั้นจริงๆครับ มันถึงจะสามารถประสบความสำเร็จได้ในระดับโลก ส่วนโค้ชอิชิเนี่ยเขาทำหน้าที่เขาดีแล้ว เราเนี่ยจะต้องนะครับมีแนวโน้มทัศนคติ ที่มองเห็นภาพที่มันเป็นจริงให้ได้ ท่านบอกว่าต้องทำลีกเด็กๆให้ได้ก่อน ทีมชาติไทยที่จะไปชุดใหญ่ไปฟุตบอลโลกได้ แล้วลีกเด็กๆของท่านว่าเนี่ย ถ้าไม่สร้างครอบครัวฟุตบอลถ้าไม่ทำทีมชุดใหญ่ให้ดีที่สุดเนี่ย เด็กเหล่านั้นเนี่ยขึ้นมาไปไม่สุดหรอกครับ และท่านจะทำยังไงครับที่อะคาเดมี่หรือลีกท่านเนี่ย จะสู้ลีกเอิงจะสู้พรีเมียร์ลีกเขาได้ลีกเยาวชนเขา ท่านจะทำยังไงครับ สร้างขึ้นมาสิครับลีกเยาวชนเด็กเราในเมืองไทยอ่ะ อย่าคิดมุมเดียวนะถ้าท่านสร้างลีกเยาวชนขึ้นมาเนี่ย ความเข้มข้นในลีกเนี่ย มันจะสู้พรีเมียร์ลีกที่แม็กเซสเขาเล่นอยู่ในลีกเยาวชนอังกฤษได้ไหม ลีกของท่านเนี่ยมันจะสู้นะครับลีกเยาวชนที่ ลีกเอิงอ่ะที่เอราวันกาดิเย่เขาเล่นมาน่ะจะสู้เขาได้ไหม ถ้าสู้ไม่ได้มันก็เป็นลีกไทยอยู่เหมือนเดิมครับ การยกระดับขึ้นมันต้องยกระดับภาพลักษณ์นะครับมันต้องมีตัวอย่างให้ดู ในทีมชุดใหญ่ ระดับฟุตบอลมันเกี่ยวข้องกับอุดมคติและ passion มันต้องยกขึ้นตรงนั้น พอยกขึ้นตรงนั้นเสร็จเงินเข้ามา เราค่อยทำโครงสร้างในระดับสูง ให้เป็นลีกเป็น academy ให้เต็มเต็มประเทศเรา ถ้าศักยภาพเรายังไม่ถึง เราต้องทำแบบญี่ปุ่นสิครับ ญี่ปุ่นเนี่ยศักยภาพของ academy เขายังไม่ถึง พอเด็กถึงระดับนะครับอายุ 18-19 ปีเขาหาทางไปค้าแข้งต่างประเทศทั้งนั้นแหละครับเขาไปอัปเกรดเขาอะ เพราะเขาก็ยังทำไม่ถึง ภายในเขาลีกเขายังทำไม่ถึงยุโรปอะ academy เขาก็ยังทำไม่ถึงยุโรป ขณะเขาใช้ทุนมหาศาล เราแค่ พ่ายแพ้ในฟุตบอลเยาวชนรุ่น U20 U17 และเราไปเผลอมองดูอุซเบกิสถานน่ะ นะครับ แล้วเราก็มาพูดกันเรื่องเยาวชนจะทำลีกเยาวชนจะต้องพัฒนาเยาวชนเพื่อจะหวังไปฟุตบอลโลก โดยไม่แยแสไม่สนใจทีมชุดใหญ่เลย ผมคิดว่าเราคิดผิดนะครับ มองเสียใหม่นะไม่รู้ใครคิดเรื่องนี้ขึ้นมา ผมไม่เข้าใจนะในประเทศเราอะ แต่ผมคนหนึ่งครับ ผมยืนยันว่าเส้นทางที่ผมพูดนี่แหละ คือเส้นทางที่จะประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงไม่โกหกกันครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้า ศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกัน คนไทยรักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people. Our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่น ใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคน ไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพัน กีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected. Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.